ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผม ก็อยู่ที่สวนมันเหมือนเดิมนะครับวันนี้ ครับ ก็เดี๋ยวท่านผู้ชมมองดูนะครับผม ผมแปลนให้ดู ต้นพันธุ์ไม่มีเหลือแล้วครับ ต้นพันธุ์หมดแล้ว นู่นนะครับ โน่นนะขึ้นรถคันนู้นไปหมดแล้วครับผม ต้นพันธุ์ที่มีอยู่บริเวณนี้ก็หมดแล้วนะครับผม ไอ้ที่ว่าเยอะๆนี้ก็อีกไม่นานก็จะหมดแล้วครับต้นพันธุ์ ฉะนั้น <laughs> ผมอยากให้ท่านผู้ชม มาดู หัวมาเห็นสวนของเราก่อน ครับ ถ้าท่านใดมาเห็นแล้วก็อาจจะต้อง <laughs> ตัดสินใจใหม่ครับผม ท่านที่บอกว่าพันธุ์นู้น <coughs> เป็นอย่างนู้นพันธุ์นี้เป็นอย่างนี้ ลองมาดูระยอง99ครับ อันนี้ระยอง99ไม่ใช่89นะครับผมย้ำนิดนึง หลายคนสงสัยนักหนาโน่นนี่นั่น ผมอยากให้มาดูที่สวนเราก่อนครับผม ลักษณะมันจะเป็นหัว ยาวและก็ใหญ่ครับผมไม่ได้ยาวเรียว ลักษณะนั้นมันจะเป็นของ89ครับผม จะมีความใหญ่ของหัว ยิ่งนานวันยิ่งจะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นครับผมสายพันธุ์นี้ ครับฉะนั้น ท่านที่สงสัยนะครับที่บอกค้นหานู่นนี่ไม่เจอสายพันธุ์นี้นั่นไม่เจอมาค้นที่สวนครับผมมาที่นี่จะได้เห็น ครับ ก็วันนี้ยังขุดอยู่นะครับผมก็ยังขุดกันอีกหลายวันอยู่ท่านที่จะมาชมนะครับเมื่อกี้คุยกับพี่ที่ลำนาลายเห็นแกบอกว่าอยากจะมาดูสวนอยู่ ก็ เพราะว่าจากลำนาลายมานี่ก็ไม่ไกล อยากให้มาดูหัวแกอยากมาเห็นหัวมันว่าเขาทำกันยังไงทำไมหัวมันเขาใหญ่ดีจังเลย ก็เลยอยากจะขอเชิญชวน ให้ แฟนเพจ ของเรานี่ครับมาดู ทำไมยกไม่ไหวเหรอ <laughs> ใหญ่จัดเลย กับเนี่ยฮะหัวจะเป็นประมาณนี้ครับผม ลักษณะของสายพันธุ์นี้ ครับ ครับ เทวานี่มาโชว์หัวให้ลูกค้าดูหน่อยเร็ว คือเนี่ยฮะลักษณะหัวจะไม่ใช่เป็นเรียวยาว ครับผมคือเนี่ยเดี๋ยวผมเทียบสองหัวนี่ดูนะฮะเนี่ยอันนี้คือผมเรียกเรียวยาวครับผม ถ้าลักษณะนี้ ที่ผมทำก็คือจะเป็นแบบ89แต่อันนี้เป็น99ลักษณะของหัวมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับผม มันมีความใหญ่ ในตัวครับผม จะไม่ใช่เป็นเรียวอย่างนี้อย่างเดียวครับผม สายพันธุ์นี้จะเป็นอย่างนี้ครับผม ครับ จะเป็น ยิ่งไว้นานวัน จะเป็นลักษณะนี้ครับคือจะอ้วนยาวใหญ่ ไม่ใช่เรียวยาวอย่างเดียวครับผมครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ครับผมเนี่ยคือสายพันธุ์ของเราที่มีความแตกต่างกัน ครับผม ท่านที่เคยทำสายพันธุ์เก่า
ตัวนี้ก็น่าจะ 2 กิโลกว่า
อันนี้ก็จะเป็นสายพันธุ์เก่าแต่อันนี้เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งครับผม ฉะนั้นผมอยากให้แฟนเพจแล้วก็เกษตรกรด้วยกันทำมาดูก่อน เพราะว่าผมพูดยังไงท่านก็ยังไม่ต้องเชื่อก็ได้ครับผม แต่ผมอยากให้ท่านมาดูกับตาเหมือนที่หลายๆคน มาเห็น
นู่นถ่ายยาวไว้นู่นน่ะ
แล้วก็
ถ่ายร่องยาวอ่ะ
มาเห็นแล้วก็พิจารณาดูครับว่า ของเราเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับผมเพราะว่าผลผลิตที่เราได้นี่ก็มันคุ้มกับการทำมันคุ้มกับ ความเหนื่อยยากที่เราลงทุนไปครับผม ครับอันนี้จะเป็นร่องที่ฟันละ ครับผมเดี๋ยวผมมาขยับมาร่องนี้ ครับก็จะได้เห็นอันนี้คือมันยังอยู่ใน เง่าอยู่ครับผมเพราะว่าแต่ละกอเนี่ยเทวายกให้ดูหน่อยเพราะว่าแต่ละกอเนี่ย ก็คือไม่ต่ำกว่า10กิโลครับผมบอกเลยว่าไม่ต่ำกว่า10กิโล ครับนะเนี่ยมีหักไปมีขาดไปเยอะอยู่ครับเพราะว่าหัวยาวเวลาใช้รถแท็กมันก็จะ
อันนี้ขาดนั้น
ขาดครับผม
นี่ก็10 โล
ครับ 10กิโลกว่าเนี่ยคือหัวบอกเลยว่ามันจะเป็นลักษณะอ้วน ยาวครับผมไม่ใช่ยาวเดียวอย่างเดียว เป็นลักษณะอ้วนยาวครับ <laughs> จะสูงกว่าเทวาแล้ว เนี่ยหัวมันกอหนึ่งเนี่ยสูงกว่าคนแล้วครับผม ก็ เนี่ยต้นพันธุ์นี้ก็คือตัด ไม่ทันอันนี้ต้องบอกเลยว่าตัดไม่ทันแล้วก็หายไปหมดแล้วครับต้นพันธุ์เนี่ยผมแพนให้ดูข้างๆไม่ได้ไปเก็บไว้ที่ไหนหรอกครับโน่นนะ ลูกค้าสั่งมาเราก็จัดให้ ครับผม
เอา
อันนั้นก็จะไป
ตัดให้ดู
แม่สอดนะครับผม ครับเมื่อวานนี้ก็ไป ศรีราชาครับ ก็คันนี้ก็จะไปแม่สอดครับผม ก็อยากจะให้แฟนเพจ เพื่อนเพื่อนเกษตรกรด้วยกันมาเห็นผลผลิตก่อนครับผมผมจะดีใจอย่างมากเลย ครับไอ้ที่เราทำไม่ได้เราก็เคยทำมาแล้วครับผม แต่ทีนี้พอทำแล้วมันได้เนี่ย เราก็อยากให้ แฟนเพจ มาเห็นมาดูครับผม เพราะว่าบางทีเรา เพื่อนเกษตรกรด้วยกันเนี่ย เจอความเหนื่อยยากมาเยอะ <laughs> ก็เลยอยากจะแชร์ในส่วนตรงนี้ ให้เพื่อนเกษตรกรด้วยกันได้เห็นครับผมครับ ก็ วันนี้ยังขุดอยู่นะครับพรุ่งนี้ก็ยังขุดอยู่ท่านใดที่สนใจจะมาชมสวนเรา ผมก็อยากจะขอเชิญ ครับผมทิ้งเบอร์โทรไว้ให้แล้วก็ เบอร์โทรศัพท์แล้วก็ ID Line ครับผมถ้าท่านแอด ID Line เดี๋ยวผมจะส่งแผนที่สวนไปให้ครับผม ท่านก็มาได้สะดวกครับผมเพราะว่าเดี๋ยวนี้โทรศัพท์ ทุกเครื่องก็ มี GPS กันแล้วครับผม <coughs> หาง่ายไม่ยากครับผม ท่านที่ <coughs> ไม่ได้ซื้อต้นพันธุ์หรืออะไรก็ไม่ได้ว่ากันนะครับท่านสามารถมาชมสวนเราได้ครับผมอยากจะให้มาดู ครับแล้วก็นำวิธีการของเราไปปรับใช้ดูครับผม ว่าทำแล้วเป็นยังไงมั่ง ผลผลิตที่ได้เป็นยังไง ป้าเหนื่อยหรือเปล่าครับ <laughs> ป้ายิ้มอย่างเดียว วันนี้ไม่มีลมเลย
อืมเหรอ
ลมไปไหนหมดเนี่ย
ไม่รู้
โอ้โห ร้อนระเบิดเถิดเทิงเลย อย่างนี้มันก็เหนื่อยไวดิ แป๊บเดียวก็เหนื่อยแป๊บเดียวก็เหนื่อยลมไม่พัดเลยอะ อยากได้คนฟันมันเพิ่มอีกไหมอะ เดี๋ยวจะหามาให้เพิ่มอีก พยักหน้านี้อะไรเอาหรือไม่เอา
เอา
ตกลงตังแสนใช้หมดยังคนเดียวน่ะ
<laughs> ไปธนาคารแล้ว
ฮะ อ๋อไปธนาคารแล้วดีแล้ว นอนกอดไว้ไม่ดีนะ
ใช่ไม่ดี
ไม่ดี อะไรอย่านอนกอดไว้ถ้ากอดอย่างอื่นไม่เป็นไร นอนกอดตังนี่ไม่ได้หรอก ต้องไว้ที่ธนาคารนั่นแหละ ครับก็อันนี้ผมพาท่านผู้ชมเดินชมไปเรื่อยๆครับผมก็ฝั่งนู้นกำลังตัดกันอยู่ครับเร่งตัดเพราะว่าต้องเก็บต้นพันธุ์ ครับ
ไปได้ไหมคะ เสร็จแล้วคือ
ครับท่านผู้ชม ก็ <laughs> คือบางทีมองโดยรวมอย่างนี้มันก็มองไม่ออกว่าความใหญ่ของมันเท่าไหร่ อย่างเงี้ยมันก็จะกิโลกว่าๆเกือบ2 โลเนี่ยครับผม ยังไงผมฝากแฟนเพจที่ติดตามไว้ด้วยนะครับผมท่านที่ต้องการจะมาชมสวนนะครับย้ำนิดนึงผมอยากจะให้เพื่อนเกษตรกรที่อยู่ในย่านนี้ครับที่ปลูกมันด้วยกันเนี่ยนะฮะ มาชมสวนของเราบ้างครับผม ว่าผลผลิตของเราเป็นยังไง ครับได้มากน้อยแค่ไหน ก็คือท่านมาเห็นด้วยตาตนเองแล้วก็จะดีกว่าครับผม เพราะว่าบางทีถ้าผมพูดคนเดียวก็ <laughs> เหมือนจะบอกว่าเรา ทำได้แต่ถ้าท่านมาเห็นกับตาแล้วก็ท่านจะสบายใจขึ้นเยอะเลยครับผม เบอร์โทรผมทิ้งไว้ให้แล้ว ID Line ผมทิ้งไว้ให้แล้ว ครับท่านที่สนใจ ต้นพันธุ์ บอกเลยว่าเหลือไม่เยอะแล้วครับผมเพราะว่าที่ว่าเยอะๆนะ30 กว่าไร่นี่ก็ <laughs> ดูนะครับ เนี่ยวันก่อนนี้ยังมี